ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นางสาวนิภาพันธ์สุขวิมลหรือมาดามกุ๊กไก่ภรรยาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์หลังจากให้ข้อมูลกับคณะกรรมการกรตร.นานกว่า 3 ชั่วโมงโดยกล่าวว่าขณะนี้ได้ให้ข้อมูลกับคณะกรรมการไปหมดแล้วซึ่งมั่นใจในพยานหลักฐานที่เตรียมมา 100% ส่วนประเด็นเรื่องบ้านในประเทศอังกฤษที่เคยมีข่าวว่าปกปิดบัญชีทรัพย์สินก่อนหน้านี้ยืนยันว่าได้ให้ข้อมูลเรื่องนี้กับปปช.ไปเหมือนกันไม่เคยปกปิดข้อมูลใดๆส่วนเรื่องของเส้นเงินชี้แจงกับคณะกรรมการกรตร.ไปแล้วโดยขอให้ข้อมูลเรื่องนี้กับสื่อมวลชนภายหลัง กรณีนางสาวภัคพรร้องผ่านสื่อหลังลูกสาวนักเรียนชั้นม.2 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งถูกครูประจำชั้นด่าทอต่อหน้าเพื่อนว่าไม่เข้าร่วมกิจกรรมทำให้อับอายวันนี้จึงเข้าไปหาที่โรงเรียนก่อนที่จะมีการด่าทอทำให้ตนทนไม่ไหวตบครูสาวคู่กรณีก่อนจะเดินทางมาแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดโดยทางครูสาวก็เดินทางมาแจ้งความด้วยเช่นกัน ผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวว่าวันนี้เรียกทั้งสองฝั่งมาประชุมร่วมกันซึ่งมีทั้งกระทรวงศึกษากรมปกครองหน่วยงานภายในโรงพยาบาลอยากให้ทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกันเพื่อจบปัญหาแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปเพราะทุกอย่างจะต้องทำตามกฎ หากถ้าเด็กผิดระเบียบทางโรงเรียนก็มีโทษอยู่แล้วส่วนคุณครูก็ได้สั่งให้ทำเอกสารตรวจสอบวินัยไปที่หน่วยงานแล้วแต่ต้องรอเวลาในการตรวจสอบ นายปรีชาสมชัยในอำเภอแม่ทะกล่าวว่าฝายบ้านหนองเป็นฝายตัวสุดท้ายที่กั้นแม่น้ำจางเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรฝายนี้มีลักษณะเป็นฝายแกนดินอายุการใช้งานนานกว่า 30 ปีค่อนข้างเก่าแก่มีรอยรั่วรอยชำรุดหลายจุดและเพิ่งซ่อมแซมไปเมื่อประมาณ 1 ปีที่ผ่านมาช่วงเช้าแม่น้ำจางก็ไหลแรงทำให้ฝายถูกน้ำกัดเซาะเกิดแตกออกน้ำในแม่น้ำจางเพิ่มปริมาณสูงขึ้นอีก 50 เซนติเมตรทำให้พื้นที่ท้ายน้ำคาดว่าจะได้รับผลกระทบคือที่ตำบลแม่โจ้อำเภอแม่ทะบางส่วนและตำบลวังพร้าวอำเภอเกาะคาอย่างไรก็ตามได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านท้ายน้ำเตรียมรับมือพร้อมประสานขอความกรุณาจากอ่างแม่จางระบายน้ำออกจากอ่างแม่จางด้วยขณะที่น้ำใจของชาวไทยก็ได้ส่งมอบอาหารน้ำดื่มวัตถุดิบปรุงอาหารอาหารปรุงสุกข้าวสารอาหารแห้งและอื่นๆช่วยเหลือในหลายพื้นที่จังหวัดลำปางที่กำลังประสบปัญหาน้ำวังเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมโดยที่ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนตำบลนาแก้วได้มีการรวบรวมข้าวสารอาหารแห้งอาหารกระป๋องน้ำดื่มวัตถุดิบในการปรุงอาหารที่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำปางและต่างจังหวัดทยอยเดินทางมาส่งมอบให้กับศูนย์แห่งนี้โดยมีครัวจิตอาสาเข้ามาปรุงอาหารหุงข้าวและแพ็คใส่กล่องเพื่อจะนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลนาแก้วที่กำลังถูกกระแสน้ำวังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเอ่อท่วมไหลทะลักเข้าบ้านเรือนถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านและอำเภอใกล้เคียงก็ไม่สามารถสัญจรได้ ยังคงอยู่กันที่ภาคเหนือแขวงทางหลวงแม่ฮ่องสอน เข้าติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย เพื่ออำนวยความปลอดภัยให้กับผู้ใช้เส้นทาง เนื่องจากฝนที่ตกหนักทำให้น้ำท่วมขังปิดทางจราจร ในทางหลวงหมายเลข 128 ตอนทางเลี่ยงเมืองแม่ฮ่องสอน ขอให้ผู้ใช้ทางเดินทางด้วยความระมัดระวังและปฏิบัติตามป้ายเตือนอย่างเคร่งครัด โดยถนนสายดังกล่าวได้ถูกน้ำท่วมผิวจราจร ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา หลังน้ำในแม่น้ำปายไหลเอ่อเข้าท่วมที่นาและสวนของราษฎร บ้านปางหมู และเพิ่มระดับจนท่วมถนน แต่รถยังสามารถผ่านได้ด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากมีหลายคันที่วิ่งผ่านแล้วเครื่องยนต์ดับ จังหวัดชัยภูมิเตรียมจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวต้อนรับเทศกาลท่องเที่ยวฤดูหนาวปีนี้ โดยที่ลานด้านหน้ามอหินขาว ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดยอดสโตนเฮนจ์เมืองไทย ที่มีสวนหินเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีอายุเก่าแก่กว่า 197 ล้านปี ตั้งอยู่บนภูแลนคาม มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลสูงกว่า 765 โดยนายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ แถลงข่าวเตรียมการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยว ต้อนรับฤดูหนาวในปี 2567 โดยเชิญชวนนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปมาเที่ยวช่วงฤดูหนาวที่นี่ ซึ่งมีกิจกรรมรองรับนักท่องเที่ยวอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปี เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงหลังเทศกาลวันออกพรรษา ปีนี้ยาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ปีหน้า ภายใต้แคมเปญ หนาวลม ห่มดาว กอดเขาที่ชัยภูมิ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีร้านขนมไทยแม่ขำ ขายมากว่า 20 ปี โดยมีคุณประภากลิ่นหอมเจ้าของร้าน ทำขนมไทยร่วมกับคุณแม่ขำมากกว่า 20 ปี พอแม่เสียก็เริ่มทำกับครอบครัว มีลูกชายลูกสะใภ้ช่วยกันทำขนมไทย เช่นขนมสอดไส้ ขนมถั่วแปบ ขนมต้ม ขนมตะโก้เผือก ขนมข้าวหลามมะพร้าวถั่วดำ ขนมถ้วย ขนมกล้วย ขนมหน่อไม้ ขนมมันม่วง ขนมเผือก ขนมเปียกปูน ขนมข้าวต้มมัด ทุกอย่างขายชุดละ 20 บาท และมีห่อหมกจำหน่ายอีกด้วย สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 063 325 6711
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ